สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลแก้วดับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวงจร การควบคุมการทำงานของเครื่องจักรครับ โดยที่ใช้ half adder ในการควบคุมนะครับ โดยที่หลักการทำงานนะครับ คือจะใช้ตัว half adder ซึ่งจะประกอบด้วย เอ็กซอร์ และ and นะครับ ที่เป็น gate นะหลักๆนะครับ โดย เอ็กซอร์ นะครับจะ มี truth table คือ ถ้าอันใดเป็นเท็จจริงหรือจริงเท็จ output ที่ออกมานะครับจะกลายเป็นหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับไอ้
แต่ and ก็คือจะมีกรณีเดียวเท่านั้นที่ output ออกมาเป็นหนึ่งคือ
ไม่ใช่แค่คือบวก
จริงและจริงนะครับ ก็เหมือนกับเครื่องจักรที่ผมออกแบบแล้วที่ทำการ
เกี่ยวอะไรกับ เกี่ยวอะไรเอ่อ
ควบคุมการทำงานเครื่องจักรคือ เมื่อผมจะมีสองสวิตช์คือเป็นสวิตช์ ที่ทำหน้าที่เป็นตัวเริ่มสตาร์ทและสวิตช์ที่ทำหน้าที่เป็นตัวปิดฝา ถ้าผมเปิดแค่ สวิตช์ที่สตาร์ทแต่ไม่ได้ปิดฝา เครื่องก็จะขึ้นไฟสีแดงเพื่อที่จะบอกว่า ยังไม่ปลอดภัยไม่สามารถทำงานได้ กลับกันถ้าผม เปิดสวิตช์ที่ให้มันปิดฝา แต่ไม่ได้กดสตาร์ทไฟแดงก็จะขึ้น เพื่อที่บอกว่ายังไม่สามารถทำงานได้เพราะยังไม่กดสตาร์ทแต่ถ้าเมื่อไหร่ผมเปิดทั้งสวิตช์ฝาปิด และสวิตช์การเริ่ม มันก็จะขึ้นไฟสีเขียวที่บอกว่าพร้อมทำงานได้ ต่อไปเราไปดูวงจรกันเลยนะครับผม ครับนี่คือวงจรนะครับ คือผมจะใช้เป็น ไอ ซี เจ็ดสี่แปดหก และ เจ็ดสี่ศูนย์แปด นะครับ เป็น เอ็กซอร์ และ AND Gate นะครับ นะครับ ก็คือผมจะต่อ ไฟ ห้า โวลต์ไปที่ขาที่ เจ็ด ของ ไอ ซี ทั้งคู่นะครับ และมีการต่อ ลงกาวจะเป็นต่อขาที่ สิบสี่ ของ ไอ ซี ทั้งคู่เช่นกันครับ ต่อไปไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟ แอล อี ดี นี้ผมจะ ขาที่เป็นขาขั้วลบครับ จะต่อลงกาวครับ ทั้งสอง แอล อี ดี เลยครับ ส่วนขาขั้วบวกนะครับ จะมีตัวต้านทานขนาด สามร้อยสามสิบ โอห์มนะครับ ที่ต่อ ไปที่ผลรวมของ ไอ ซี หรือขาที่สามของ ไอ ซี นะครับ ส่วนขาที่หนึ่งกับขาที่สองของ ไอ ซี นะ ผมจะทำการ ต่อไปที่สวิตช์นะครับ โดยขาที่หนึ่งนะครับ ผมจะต่อไปที่สวิตช์ ตัวที่เป็นขาที่แปดของสวิตช์นะครับ และ ไอ ซี ขาที่สองผมจะต่อไปที่ ขาที่เจ็ดของสวิตช์นะครับ โดยมี ตัวต้านทาน สิบ กิโลโอห์มนะครับ อยู่ที่ ระหว่างสวิตช์กับ ตัวกาวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการทดลองกันเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับ มันยังเป็น ปิดหมดนะครับ ต่อไปผมจะเปิดแค่หนึ่งอันเดียวครับ นี่ครับ สังเกตว่าไฟแดงก็ยัง ยังขึ้นอยู่ตลอดนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะปิดอันที่หนึ่งครับ แล้วก็เปิดอันที่สองแทนครับ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ผมเปิดสองอัน นี่ครับ เปิดแค่อันที่สองอย่างเดียวครับ สังเกตว่าไฟแดงก็ขึ้นเหมือนกันครับ ต่อไปถ้าเราเปิดทั้งสองนะครับ นี่ครับ ตอนนี้คือผมได้เปิดทั้งสองแล้วครับ ไฟเขียวก็จะขึ้นเปรียบเสมือนเครื่องจักรที่พร้อมในการทำงานแล้วครับ ตอนนี้การนำเสนอผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ